สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มัวแต่กายภาพน้องนกขาถ่างค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาแชร์ประสบการณ์ในการอนุบาลในการกายภาพน้องนกขาถ่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้องนกขาถ่างเกิดจากสาเหตุอันใด เกิดจากพ่อแม่ทับค่ะ พ่อแม่แย่งกันป้อนแย่งกันกกนี่แหละค่ะสำหรับเคสนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ไม่ได้เกิดจากขี้เลื่อยน้อยค่ะ เกิดจากพ่อแม่ทับทั้งนั้นค่ะ แล้วทุกๆครั้งเราก็สามารถกายภาพดัดขาน้องให้เดินเป็นปกติได้ค่ะ ตอนเช้าๆก็จะคอยเช็คน้องนกทุกวันนะคะ แต่มาเจอช่วงตอนเย็นค่ะ คุณตาก็เลยเอามาให้ ก็นั่นแหละค่ะ เราก็มาทำกายภาพค่ะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมค่ะ น้องนกตัวนี้อายุวันได้7วันค่ะ ก็ตอนแรกก็ปกติดีค่ะ ก็มาเจอช่วงเย็นค่ะ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมนะคะ ก็คือแก้วค่ะ ที่มีลักษณะเป็นวงรีนะคะ หรือว่าเป็นถ้วยก็ได้ค่ะ ถ้วยเป็นวงรีเนาะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ยัดทิชชู่ลงไป แล้วก็พับทิชชู่เป็นกลวยวางลงไปค่ะ ให้เป็นกลวยหลุมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาน้องวางไว้ค่ะ น้องก็จะถีบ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 ขาถีบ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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอบๆนี่นะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหรือว่าช่วงขาน้องกลับมาเป็นปกตินะคะ ซึ่งสำหรับทุกเคสยายก็จะทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดีปกติทุกตัวค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่น้องตัวนี้อายุวันได้7วันค่ะ แล้วดื้อมากเลยค่ะ ดื้อแบบเหมือนเด็ก hyper ค่ะ hyper มากๆเลยค่ะ ยายก็พยายามจับมาอยู่ในอุ้งมือดัดแล้วแบบให้ขาน้องงอเข่าคู้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่นิ่ง ดื้อมาก hyper มากๆเลยค่ะ <laughs> เชื่อว่าน้องจะต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเอาใจช่วยกันเนาะว่าจะทำสำเร็จไหม สาเหตุที่ยายไม่ได้ลงคลิปก็นี่แหละค่ะ ยายซีเรียส ยายเครียดกับน้องค่ะ ยายกลัวน้องพิการค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ยายบันทึกไว้วันที่1เมษายน68นะคะ วันที่เจอน้องค่ะ ก็เฝ้าติดตามอาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านไป2วันค่ะ ก็ไม่ได้ผลค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าต้องทำวิธีที่2ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามมาดูค่ะว่าวิธีที่2เราจะทำแบบไหนค่ะ ก็ หลังจาก การประเมิน ขาถ่างของน้องนกแล้วนะคะว่า มันไม่ดีขึ้นมันไม่หายแน่นอนค่ะ ยายก็เลย มาจัดการวิธีกายภาพบำบัดขั้นที่2นะคะวิธีที่2ค่ะ ก็คือ หาเศษผ้าค่ะ เศษผ้าผ้ายืดผ้าเศษผ้านี่แหละค่ะเป็นผ้ายืดก็ได้เนาะ เศษผ้า กะเอาพอประมาณ ขวดแก้วโหลเรานี่แหละค่ะขวดแก้วเนี่ย กะเอาพอประมาณอันปากแก้วเนาะ ปากแก้ว เวลาหย่อนน้องลงไป เสร็จแล้ว เราก็จะทำวิธี ตัดช่องค่ะตัดช่องเล็กๆเท่ากับ การไม่ขีดก็ได้ค่ะกับประมาณว่าขาน้องหย่อนลงไปไม่ต้องใหญ่นะคะ เล็กๆค่ะเราก็กะว่าระหว่างลำตัวตรงช่วงกลางระหว่างขาเนี่ยกะ แต่ไม่ต้องให้ห่างมากนะคะเพราะว่าอนาคตมันก็ต้องยืดอยู่แล้วอะเพราะว่าน้องเขาจะทำการดีดขาถีบขาแบบ บอกง่ายๆแค่ขี้ดื้อนั่นแหละค่ะก็จะถีบแข้งถีบขาเนาะผ้ามันก็จะยืดออกเองค่ะ วิธีตัดก็ ตัดนิดนึง ไม่ต้องตัดรูใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็กะระหว่างวางตรงช่วงลำตัวกลางตัวเขาค่ะ ก็จะได้ในลักษณะรูๆแบบนี้ค่ะเห็นบอกค่ะเป็นหูน้อยๆ แล้วเวลาน้องถีบแข้งถีบขามันก็จะยืดออกเองละค่ะมันก็จะยืดขยายออกเองละค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ เอามือกดกด กดกดดูความหย่อนเวลาเราเอาตัวน้องลงไปนะคะ กดกดเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการติดสกอตเทป ติดสกอตเทปรอบปากแก้วปากขวดนี่แหละค่ะ ติดเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะไปยังไหว เนาะ นี่แหละค่ะติดในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาน้องนกหย่อนลงไปค่ะสำหรับ ในแก้วนะคะข้างในก็คือว่ายายจะเอากระดาษทิชชู่ใส่ลงไปค่ะเผื่อเวลาน้องถีบขาก็จะได้สัมผัสนิดๆหน่อยๆสัมผัสนิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นแรงกระตุ้นในการแบบว่ากายภาพขาน้องนะคะโดนนิดๆหน่อยๆก็จะ จินตนาการเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่ามันจะได้ผลไหม ซึ่งวิธีแรกมันไม่ได้ผล เราจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ก็ออกจากสายโหดๆหน่อยนึงค่ะ แต่อย่าใจอ่อนนะคะท่านผู้ชม ถ้าอยากให้ขาน้องหายเป็นปกตินะสำหรับวิธีที่สองนี้ โหดหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าน้องตัวใหญ่แล้ว แล้วโอกาสที่จะดิ้นหลุดออกมาข้างนอกก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบโหดนิดๆเพื่ออนาคตของน้องค่ะ ไม่อยากมีน้องนกพิการสงสารค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเอาน้องนก ใส่ลงไปค่ะ ขาสองข้างนะคะ ที่เราตัดเป็นรูๆไว้นะคะหย่อนลงไปสองข้างเลยค่ะ นั่นเห็นไหมคะ ขาน้องก็จะถีบในลักษณะแบบนี้ค่ะ มันเป็นการกายภาพกระตุ้นกล้ามเนื้อของน้องค่ะ ซึ่งขาน้องกระดูกน้องก็ไม่ได้หลุดนะคะ แต่ว่าเพราะความดื้อของเขาค่ะ เพราะความ hyper ของเขาเขาไม่ยอม ให้เราทำอะไรเลยค่ะ จับแล้วก็แล้วก็แบะเหมือนเดิม ก็เลยต้องมาใช้วิธีที่สองค่ะ ก็จะโหดๆหน่อยนึงค่ะ น้องตัวใหญ่แล้วค่ะ ก็เรามีแก้วใบนี้ใบเล็กเนาะเราไม่ได้มีแก้วใบใหญ่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> ก็จะคอยสังเกตขาน้องดิ้นกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกดูเห็นไหมคะท่านผู้ชม ทิชชู่ที่เราวางข้างล่างนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าคอยกระตุ้นให้เขาเหยียบ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนเราน่ะหย่อนขาลงไปเอ๊ะเหมือนจะเหยียบอะไรเหมือนจะโดนอะไรนะคะน่ะเห็นไหมคะกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกโอ้ยคิดมากเลยลูกฉัน <laughs> โอ้ยเอ็นดูท่านี่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่านางอะ hyper มากเลยนะคะ นี่คือนิ่งสุดๆแล้วนะคะท่านผู้ชม สำหรับวิธีที่สองนะคะ เราใช้เวลาในการกายภาพน้อง2 วันค่ะ ก็หมั่นเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวด้วยละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะ ก็สรุปว่า ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ยังไม่100%เท่าไหร่นะคะ ก็คือว่าขาน้องก็สามารถ งอได้ เป็นปกติแต่ยังไม่โอเค100%ค่ะ ยายก็เลยต้องเอาให้มาอยู่ในถ้วย ซึ่งมีลักษณะวงรี แล้วก็นี่แหละค่ะพับทิชชู่เป็นกลวยให้น้องกายภาพต่ออีกค่ะ สำหรับวิธีที่สองนี่ก็คือก็จะออกโหดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องดิ้นเราต้อง ใช้ผ้าอะไรเอาสกอตเทปแปะเพื่อป้องกันน้องดิ้นค่ะ การไม่ขยับเขยื้อนให้ขยับเขยื้อนเฉพาะข้างล่างนี่มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อน้อง กระดูกของน้องกลับเข้ามาในลักษณะปกติค่ะ ก็โหดๆนิดนึง แต่ยายไม่ไปไหนนะคะ ยายจะคอยเฝ้าดู ยายห่วงค่ะ ก็คือลูกหลานของยายนะคะ ยายเคยมีเคสน้องพิการขาถ่างค่ะ ตอนนั้นยายไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ช่วงใหม่ๆเนาะ ยายก็เลยค่อนข้างจะซีเรียสค่ะ เลยไม่ได้อัดคลิปอะไรลงทั้งนั้นละค่ะ ดูแต่น้องนี่แหละค่ะ ก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าซ่าค่ะ ไอ้ส้มซ่า ซ่ามากค่ะซ่าจริงๆโอ้ ดูแลทั้งร้องไห้เลยค่ะยายท้อเลยค่ะสงสาร สงสาร <laughs> สงสาร <laughs> สงสารมากเลย ผลสุดท้ายก็ หายเป็นปกติ <laughs> 100% ค่ะดูนะคะขาน้องงอได้ดิ้นได้เนี่ย จากที่เบะออกค่ะท่านผู้ชมค่ะหายเป็นปกติ รวมเวลาในการกายภาพนะคะก็4วัน เนาะ2วันนั้นอยู่ในแก้วในกลวย วิธีที่1เนาะสำหรับวันที่2วิธีที่2ก็ อยู่ในเปลทางขาอีก2วันค่ะ แล้วก็เอามาลง ลงในถ้วยเนี่ยในถ้วยเนี่ยถีบไปถีบมาอีก1วันค่ะ ผ่านไป7วัน ขาหายเป็นปกติแล้วค่ะสำหรับวิธีดัดนกขาถ่างวิธีที่2นะคะได้ผลสำเร็จแน่นอนแล้วค่ะ เจ้าซ่าแสบมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเผื่อจะผ่านมาได้เนาะ อุ้ย วิธีที่2นี้ได้ผลดูขาน้องนะคะ หายเป็นปกติ 100% แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์โดยตรงนะคะวิธีดัดนกขาถ่างค่ะวิธีที่1ไม่ได้ผลเราก็มาดูวิธีที่2ก็ประสบผลสำเร็จแน่นอนแล้วค่ะ ดูขาน้องนะคะท่านผู้ชมค่ะ 100% ค่ะโอ้ยชื่นใจยายค่ะ ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะสำหรับวิธีดัดนกขาถ่างเนี่ยก็คือแชร์จากประสบการณ์โดยตรงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ฝากแชร์ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ